นิทานเรื่องครอบครัวแสนสุข กาลครั้งหนึ่งลึกเข้าไปในป่าอันเขียวชอุ่ม มีครอบครัวหมีอาศัยอยู่อย่างมีความสุข ทุกๆเช้าลูกหมีจะออกมาช่วยพ่อหมีรดน้ำต้นไม้ถอนวัชพืชและเก็บดอกไม้ไปใส่แจกัน ส่วนแม่หมีก็จะคอยทำอาหารเช้าเตรียมไว้สำหรับทุกคน พ่อหมีมักจะพาลูกหมีไปผจญภัยในป่าโดยจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับพืชและสัตว์ต่างๆที่พวกเขาได้พบระหว่างทาง เมื่อผจญภัยในป่ามาทั้งวันแล้ว พ่อหมีได้พาลูกหมีแวะชมพระอาทิตย์ตกก่อนจะกลับ ระหว่างเดินทางกลับบ้าน ลูกหมีก็มีของขวัญติดไม้ติดมือไปฝากแม่หมีที่เขารัก เมื่อทุกคนมาถึงบ้าน แม่หมีก็ได้ออกมารอรับอย่างอบอุ่น
สนุกไหมจ๊ะเด็กๆ เข้าบ้านกันเถอะ แม่ทำของอร่อยๆ ที่ลูกชอบไว้ให้ทานด้วยล่ะ
ว้าว ของโปรด ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณค่ะแม่ หนูชอบมาก
ก่อนนอนคืนนี้พ่อและแม่หมีก็ได้ชวนลูกหมีออกไปดูดาวที่สวนหลังบ้าน บรรยากาศช่างเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น